สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เปิดเหตุผลสำคัญบิ้กตู่ไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์รวมไทยสร้างชาติ จัดโผเรียบร้อยสำหรับบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ส่งไปทำ primary vote ทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อย รายชื่อ เรียงตามลำดับตัวอักษรก่อนที่จะจัดลำดับ หนึ่งถึงร้อย หลังเสร็จสิ้นการทำ primary vote เพื่อไปยื่นสมัครต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันที่ สี่ เมษายนนี้ โดยไม่ปรากฏชื่อของบิ้กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งของพรรค ขณะที่รายชื่อคนอื่นๆ อาทิ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์สอง จะอยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง และคาดว่านายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคจะอยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่สอง นอกจากนี้ยังมีชื่อหม่อมหลวงชโยทิตกฤษดากร หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ทีมเศรษฐกิจรวมไทยสร้างชาติ นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรค นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรายชื่อส่วนใหญ่ยังเป็นผู้บริหารพรรคแกนนำพรรค เช่น นายวิทยาแก้วภารไดย รองหัวหน้าพรรค นายดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง รองหัวหน้าพรรค นายเกชาศักดิ์สมบูรณ์ รองหัวหน้าพรรค อดีตสวราชบุรี นายปรากรมศักดิ์ชุนหวัน เหรัญญิกพรรค นายเกรียงยศสุดลาภา นายทะเบียนพรรคเป็นต้น รวมถึงยังมีรายชื่อที่น่าสนใจ เช่น นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นางพิชชารัตน์เลาหพงษ์ชนะ อดีตสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ นายภาคินสมมิตรธนกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นางสิริวัลปราศจากศัตรู อดีตสสประชาธิปัตย์ นายชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ อดีตสสเขตสองฉะเชิงเทราเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ในการตัดสินใจไม่ลงสสระบบบัญชีรายชื่อของพลเอกประยุทธ์ที่เจ้าตัวเองปฏิเสธตอบถึงเหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้ แต่หลายฝ่ายก็มองและวิเคราะห์กันในหลายแง่มุมว่าการไม่ลงสสบัญชีรายชื่ออาจเพื่อไม่ให้มีผลผูกพันทางการเมืองต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการสวมหมวกสสหรือไม่ หรือการรับตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อรอนั่งเก้าอี้นายกต่อไปก็สง่างามเพียงพอแล้ว และต้องการอยู่ต่อแค่สองปีตามกติกาเท่านั้น ทั้งนี้คนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์ อย่างนายธนากรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติได้ยืนยันว่าการที่พลเอกประยุทธ์จะลงปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไร ทุกอย่างยังเดินหน้าได้เพราะในพรรคพลเอกประยุทธ์เองมีตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคเป็นสมาชิกพรรคและเป็นผู้นำทัพหาเสียงทุกอย่างที่เป็นรวมไทยสร้างชาติก็คือพลเอกประยุทธ์และพลเอกประยุทธ์คือกำลังหลักของพรรคเช่นเดิม และหากมองอีกมุมในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์และตุ๋ยพีรพันธ์หัวหน้าพรรค ที่ทำงานคลิกกันได้ด้วยดียิ่งยามที่บิ้กตู่เข้าพรรคก็จะถอดหมวกนายกออกจนหมดสิ้นเรียกแทนตัวเองทุกคำกับทุกคนว่าพี่และมักจะถามพีรพันธ์เสมอว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกพี่พร้อมช่วยตุ๋ยบอกพี่ได้เลยนะ หรือในวันเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรค ที่พีรพันธ์ขึ้นเวทีประกาศชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของพรรคด้วยตัวเอง จากนั้นพลเอกประยุทธ์ขึ้นกล่าวปราศัยบนเวทีพร้อมประกาศเปิดตัวพีรพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์สองของพรรคเช่นกัน ซึ่งความจริงการประกาศชื่อแคนดิเดตนายกอันดับสองนั้นได้วางคิวไว้ให้เลขาธิการพรรคเป็นผู้ประกาศไม่มีใครรู้มาก่อนว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนประกาศด้วยตัวเองแม้แต่หัวหน้าพรรคอย่างพีรพันธ์ก็ไม่รู้ล่วงหน้า ด้วยความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนี้เองจึงมีการมองอีกมุมว่าพลเอกประยุทธ์อยากให้พีรพันธ์ในฐานะที่เป็นคนทำพรรครวมไทยสร้างชาติต้องได้เป็นที่หนึ่งของพรรคนั่นคือการเป็นสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งด้วย ซึ่งนี่ก็อาจเป็นเหตุผลในใจของบิ้กตู่ก็เป็นไปได้ ส่วนที่มีบางฝ่ายตั้งแง่ว่าศักดิ์ศรีของความเป็นนายกควรเป็นสสที่มาจากผู้แทนราษฎรนั้น ทางพรรครวมไทยสร้างชาติเชื่อตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ทำงานใกล้ชิดประชาชนมาโดยตลอดเรื่องดังกล่าวจึงไม่ใช่ปัญหา ซึ่งพลเอกประยุทธ์เองก็มีคะแนนนิยมดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกับกรณีบางพรรคเช่นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก็ไม่มีชื่อในโผปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยเช่นกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกฉะนั้น การตัดสินใจไม่ลงสสบัญชีรายชื่อของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม พรรครวมไทยสร้างชาติยังคงเดินต่อไปด้วยสองแม่ทัพใหญ่ประยุทธ์พีรพันธ์จนถึงวันตัดสินชัยชนะในสนามการเลือกตั้งครั้งนี้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ